เอาละครับผมวันนี้ก็ขอกราบสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่ในเกม Hitman Reborn นะครับผมเป็นเกมมือถือ ACTION 3D นะครับ ก็เปิดทดสอบนะครับช่วงนี้ ในตัว Play Store และ iOS นะครับผมเดี๋ยว เรามารับชมกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้ผมก็เล่นไปถึง เวลเก้าแล้วนะครับ ก็เป็นเกมมือถือนะครับในการจับ จับคู่ในการต่อสู้นะครับ ไป ช่วงแรกนะครับเขาจะมีระบบทดสอบอให้เราเล่นตามที่เขาแนะนำนะครับ <coughs> ขออภัยด้วย โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะพาไป ในโหมดผจญภัยแต่ละด่านก่อนเนาะ อ่า นะครับในโหมดแต่ละโหมดนะครับอันนี้มีอยู่ทั้งหมดสี่ สี่โหมด จะมีโหมดเนื้อเรื่องแล้วก็โหมดสำรวจนะครับรู้สึกว่าช่วงแรกจะเป็นโหมดสำรวจนะครับ ส่วน ขั้นสูงนะครับยังไม่ปลดล็อกเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวผมไปโหมดสำรวจก่อนเนาะ นี่ครับผม ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าบางด่านบางอะไรนี้ก็ยังจะต้องมีการแนะนำอยู่นะ เอานึกว่าได้รับแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมก็มาถึงนี่แล้วนะครับ บทที่สี่นะครับแต่มันไปไม่ได้เพราะว่าเราต้องเคลียร์ด่านนะครับ ที่ยังไม่ได้สามดาวให้ครบก่อน อ่ะเดี๋ยวผมขอเข้าไปเคลียร์แล้วกัน นี่นะครับ ก็ตัวละครนะครับเราจะได้มาประมาณนี้เลยนะ ก็เดี๋ยวจะพาไปสุ่มตัวละครนะครับน่าจะมีนะน่าจะมีคูปองในการสุ่ม อ่ะรอสักครู่นะครับ ให้มันโหลดก่อนนะครับ อ่าโอเคครับตอนนี้ผมสามารถเล่นออโต้ได้แล้วนะ
拳の出番だな。
เอ ช่วงแรกนะครับใครที่อ่า ยังกดออโต้ไม่ได้นะครับต้องเล่นไปก่อนนะครับไปเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ผมไม่มั่นใจว่าต้องเล่นไปถึงเวลที่เท่าไหร่นะ
拳の出番だ。
อือหือ
拳の出番だ。
เอ่อเอ่อโอ้โห
拳の出番だな。
อ่ะโอ้โห เรียบร้อยนะครับผม นี่ครับ ในแมปของการต่อสู้ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวผมแบ็กกลับก่อนเนาะ เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันต่างๆนะครับ ตรงนี้เรียบร้อยแล้ว อ่า สักครู่นะครับ จะมีแบบทั่วไปแล้วก็ขั้นสูงนะครับ เวลสิบสามถึงจะปลดล็อกนะ อ่า โอเคครับ ก็โหมดผจญภัยท้าสู้นี้ก็จะเป็นโหมด อ่า โหมดทดสอบฝึกพิฆาตศัตรูนะครับ ตรงนี้ยังไม่เปิดนะครับ เปิดช่วงเป็นตามช่วงเวลานะครับ อ่ะ มาถึงก็ต้องบอกก่อนนะครับ ใครที่จะตั้งค่านะครับ ในการปรับแต่งตั้งค่าต่างๆนะครับผมของตัวเครื่อง นี่เข้ามาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อได้นะครับ นี่ตั้งค่าเกมนะครับผม ก็ลองดูว่าจะเอาเป็นโหมดทั่วไปโหมดขั้นสูงเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคครับผม เดี๋ยวผมขอรับของนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเพื่อนก่อนเนาะ อ่า อะไรเนี่ย ขอคำขอเป็นเพื่อนนะครับ จดหมายนะครับ โอ้ ได้เยอะ ได้เยอะ อ่า วงล้อนะครับ วงล้อในแต่ละวัน
今日のラッキー星座は？じゃじゃん、ラッキー星座発表。一致する人がいるとボーナスが増えますよ。わあ、それじゃあ本日のラッキー
อันนี้จะเป็นภารกิจนะครับ
感想をお願いしちゃおう。
แล้วก็ quest รายวัน มาตัวละครกันบ้างนะครับ อ่ะ ตัวละครก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับ แต่เรายังปลดไม่หมดนะครับ ก็มีนี่แค่นี้นะครับ ในการเพิ่มพลังให้ตัวละครนะครับ ก็คลิกเข้ามาที่ตัวละครนะ แล้วก็มันจะมีปุ่มตรงนี้นะครับ
成長するには実
สามารถเพิ่ม อ่า การฝึกฝนนี่อย่างนี้เลย มันสอนอยู่
成功の感覚を忘れるな。
อ่ะเป็นเวลเก้าแล้วนะ แล้วก็ช่วยเหลือนะครับ ตรงนี้อัปเกรดนะครับ พออัพหมดนี้เราสามารถอัพขั้นได้ ปึ๊บ นี่ เรียบร้อยนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ในส่วนตรงนี้ ก็ต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับทุกคน มันถึงจะโหด เดี๋ยวผมขอรับของก่อน อ่ะ รับทีเดียวหมดเลย
新しいシステム
がアンロックされたぞ。
อ่า โหมดท้าสู้นะครับ มาแล้ว เดี๋ยวขอดูในกระเป๋าก่อนเนาะ อ่ะ ในกระเป๋าไม่มีอะไร อ่า ช่วงทดสอบนี้ไม่รู้ว่าทดสอบถึงวันไหนนะครับ
新しいシステムがアンロックされ、余計なことを考える必要は。
อ๋อ อันนี้สามารถสร้างทีมได้นะครับผม อ่า ไม่เป็นไรนะครับ ในการโหมดของแต่ละโหมดเนี่ยจะคล้ายๆกันนะครับ ในการเล่น เดี๋ยวผมจะไป ไปหาสุ่มอะไรดีกว่านะ อ่า มีกิลมีอะไร เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับว่า สุ่มนะครับ อ่า เราผมมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผมก็เรามาลองดูกันเลยดีกว่า มาขอดูรางวัลหน่อยครับว่าจะมีอะไรดีบ้างนะ โอ้โห ก็ประมาณนี้นะครับผม ระดับ เอส เอส อาร์ นะครับ ก็มีทั้งหมด สี่ ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวลองกันเลยนะ จัดไป ชึบ เอส เอส อาร์ สักตัวนะครับผม อื้อหืออะไรเอ่ย เอาได้เศษมานะ เฮ้ย อาครับ อื้อหือ นึกว่าตัวละคร เอาตัวนี้ว่า เอส อาร์ นะครับผม เอส เอส อาร์ นี้ออกยากเหมือนกันนะครับ ขนาดช่วงทดสอบนะเนี่ย ผมกดข้ามเลยนะทุกคน โอ้โห อ่ะเหลือหนึ่งครั้งนะ ออกยากจริงๆนะครับ อ่า รูปแบบการสุ่มนะครับ <laughs> ก็หมดไปแล้วนะ
並盛に二つ
อ่า เดี๋ยวผมขอดูสักครู่นะครับ อ่า เมื่อกี้นี้ได้ตัวนี้มาเนาะ ก็สามารถอัพได้นะครับ นี่ อัพดาวนะครับ เอ่อ ในการสุ่มนะครับ มันมีอยู่ มันมีอยู่แค่นี้นะ ต้องบอกกับทุกคนก่อน สุ่มทั่วไปนะครับ เดี๋ยวผมจะขอใช้เพชรซื้อได้หรือเปล่านะครับ โอ้ ไม่ได้นะ จะต้องใช้ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ เพชร โห นี่ขนาดช่วงทดสอบนะ ก็น่าจะมีแจกตัวละครแจกตัวละครให้ทดสอบกันดูหน่อยเนาะ โอเคครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม ใครที่อยากจะทดสอบเล่นนะครับ ก็เข้าไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับทุกคน วันนี้ก็ขอกราบลาทุกคนไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ